สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับ สำหรับผู้ที่มีภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า เมื่อเรามีภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดจากข้อเท้าพลิก หรือเกิดจากการเล่นกีฬานั้น เราจะสามารถหายได้หรือไม่ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการดูแลภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกครับ ซึ่งจะครบจบในคลิปเดียวเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับผู้ป่วยบางรายนะครับ มีอาการบาดเจ็บหรือหกล้มมาเนี่ย แล้วเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกไม่หักแต่ว่าบางทีเนี่ยข้อเท้าบวมไม่หายปวดไม่หายเนี่ย หนึ่งในสาเหตุหลักๆที่พบเจอได้นอกจากกระดูกไม่หักแล้วเนี่ยก็เจอในเอ็นข้อเท้าฉีกหรือเอ็นข้อเท้าพลิกอย่างรุนแรงนะครับหรืออาจจะควบคู่กับข้อเท้าอักเสบซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เราไม่หายจากการปวดและปวดเรื้อรังในเอ็นข้อเท้าฉีกได้นะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงการบาดเจ็บเนี่ยเอ็นข้อเท้าของเรานั้นมีหลายเส้นนะครับถ้าจะแบ่งเกรดออกไปเนี่ยก็จะมีเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามนะครับโดยปกติถ้าเรารักษาอย่างดีเนี่ยเกรดหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณสองอาทิตย์ก็โอกาสกลับมาใช้งานได้ดีก็สูงนะครับเกรดสองก็ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เกรดสามเนี่ยประมาณสี่อาทิตย์ขึ้นไปนะครับถึงจะกลับมาใช้ได้ปกติแต่ในบางรายที่เป็นเอ็นยึดข้อเท้าที่อยู่บนเหนือข้อเท้าสูงๆที่มีการบาดเจ็บสูงๆเนี่ยบางรายจะเป็นสองเดือนเลยนะครับกว่าจะหายได้ซึ่งเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามของในตัวของข้อเท้าพลิกเนี่ยมีสามระดับนะครับระดับหนึ่งก็คือเอ็นบวมเฉยๆนะครับไม่มี การฉีกขาดอะไรส่วนเกรดสองเนี่ยเริ่มบวมบ้างและมีการยืดสูงนะครับอาจจะมีการบาดเจ็บของเอ็นฉีกบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนเกรดสามเนี่ยก็คือขาดหมดนะครับก็คือ complete tear ขาดทั้งเส้นนะครับผมครับอ่าซึ่งเกรดในการแบ่งพวกนี้ก็เป็นการเกรดแบ่งคร่าวๆทั่วไปนะครับซึ่งจะไว้วินิจฉัยในกลุ่มของที่เป็น เอ็นข้อเท้าด้านล่างซึ่งจะแบ่งเป็นล่างกับบนนะครับในคลิปนี้อาจจะบอกในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเท้าด้านล่างก่อนนะครับซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราเกิดจากอะไรแล้วมีวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยโอกาสที่จะไม่ปวดเรื้อรังหรือหายปวดได้เพราะบางรายเนี่ยเกิดข้อเท้าหมุนหรือข้อเท้าพลิกขึ้นมาแล้วเอ็กซเรย์แล้วไม่พบการหักแต่ปวดบวมไม่หายบางคนอาจจะลืมนึกถึงในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเท้าหรือข้อเท้าอักเสบได้นะครับถ้าเราป้องกันได้ถูกลดแรงได้ถูกเนี่ยโอกาสบาดเจ็บแล้วก็กลับมาเล่นกีฬาหรือลดการปวดได้ก็สูงนะครับเพื่อกลับมาใช้งานได้อย่างปกตินะครับซึ่งถ้าพูดถึงเอ็นข้อเท้าอักเสบโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นการอักเสบแบบข้อเท้าพลิกจากด้านนอกนะครับซึ่งเอ็นที่จะมีผลหลักๆเลยเนี่ยที่จะเป็นการปวดเนี่ยมักจะปวดด้านข้างนอกเท้าหรือด้านทางด้านนิ้วก้อยนะครับลักษณะตัวเอ็นเหล่านี้เราเรียกว่า lateral collateral ligament หรือว่าเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม ตัวหลักๆนะครับ ก็คือตัวแรกชื่อ anterior talofibular ligament นะครับ ตัวที่ สอง ชื่อ calcaneofibular ligament ตัวที่ สาม ก็คือ posterior talofibular ligament หรือจำง่ายๆก็คือเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้าง ด้านหน้าตรงกลางและด้านหลังที่อยู่บริเวณด้านข้างทางทางนิ้วก้อยนะครับ ซึ่งเอ็นที่มีเกิดการบาดเจ็บหรือฉีกขาดได้บ่อยเนี่ยก็คือเอ็นที่อยู่ด้านหน้าหรือ anterior talofibular ligament นะครับ เพราะว่าเมื่อเราเกิดข้อเท้าพลิกตัวนี้เป็นตัวแรกที่จะรับแรงก่อน และเกิดการฉีกขาดก่อนนะครับ ซึ่งในตัวของความหนาของตัวเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างที่อยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยจะหนาประมาณ หกถึงสิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อบาดเจ็บแล้วจะมีอาการบวมที่ข้อเท้าด้านข้างนะครับ ถ้าแรงกระทำยังสูงต่อและไปต่อเนี่ยคือข้อเท้าพลิกพลิกด้านข้างเนี่ยหรือตกจากที่สูงถ้าเกิดตัวเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างด้านหน้ารับแรงไม่พอเนี่ยเอ็นที่จะโดนต่อไปก็คือเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างตรงกลางนะครับหรือว่า calcaneofibular ligament ซึ่งในตัวของเอ็นด้านตรงกลางเนี่ยจะขนาดประมาณ diameter ประมาณ หกถึงแปด มิลลิเมตรนะครับ ความยาวประมาณ สอง เซนติเมตรเนี่ยถ้าเอ็นยึด สอง ตัวนี้ขาดเนี่ยการบาดเจ็บจะแปลว่าค่อนข้างสูงมากนะครับ อาจจะมีการบวมเยอะแล้วก็ลงน้ำหนักไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าปล่อยเรื้อรังไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดข้อเท้าหลวมหรือข้อเท้าบาดเจ็บเรื้อรังได้ครับ ส่วนเส้นสุดท้ายก็คือเส้นหลังก็คือ posterior talofibular ligament เนี่ยถ้าแรงกระทำมาสูงจริงๆเนี่ยค่อยไปถึงโดนเส้นที่สามนะครับพอโดนเส้นที่สามเนี่ยสามเส้นขาดหมดเนี่ยโหอย่างนี้ข้อเท้าหลวมเลย โอกาสที่จะต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีสูงนะครับ หรือว่าในกลุ่มที่บาดเจ็บสูงอาจจะต้องใส่เฝือกหรือการบล็อกของ ankle lock ไว้นะครับ ซึ่งทั้ง สาม เส้นนี้มีความสำคัญกับการยึดของเอ็นด้านข้างนะครับ ในกลุ่มต่อไปนะครับที่เจอได้แต่ก็เจอได้น้อยกว่าก็คือเอ็นพลิกออกด้านนอกทำให้เอ็นยึดข้อเท้าด้านในนั้นเกิดการบาดเจ็บหรือการฉีกขาดนะครับ ซึ่งในลักษณะของเอ็นยึดข้อเท้าด้านในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวที่เราจะเรียกรวมๆว่า deltoid ligament นะครับก็จะแบ่งเป็นชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ คือชั้น superficial กับชั้น deep ถ้าลักษณะของการบาดเจ็บฉีกขาดตรงนี้เกิดขึ้นแต่น้อยกว่าเนี่ยข้อเท้าก็จะบวมเข้าอยู่ที่บริเวณตาตุ่มด้านในนะครับ แล้วก็บวมไม่หายนะครับ หรือว่าลักษณะที่เกิดจากการที่ข้อเท้าพลิกด้านนอกแล้วแรงหมุนเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเข้ามาเจอด้านในได้ทำให้เกิดการบาดเจ็บของเอ็นยึดข้อเท้าด้านในได้นะครับ ส่วนเอ็นอีกชนิดหนึ่งที่เจอได้บ่อยในการบาดเจ็บของข้อเท้าคือเอ็นยึดข้อเท้าด้านหน้าที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ เอ็นตัวนี้จะชื่อว่า anterior tibiofibular ligament หรือว่า เอ ไอ ที เอฟ แอล นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมักจะเกิดจากการบาดเจ็บจากการที่ข้อเท้า ข้อเท้าพลิกแล้วเกิดการหมุนเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เกิดการบาดเจ็บของเอ็นบริเวณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเอ็นบริเวณนี้ฉีกขาดเนี่ยจะปวดบริเวณข้อเท้าด้านหน้า แต่อยู่บริเวณด้านข้างที่อยู่อยู่ระหว่างจุดบุ๋มระหว่างจุดกระดูก tibia กับ fibula นะครับ ถ้าแรงกระทำไปต่อเนี่ยก็จะเกิดการหมุนเกิดขึ้นเนี่ยพลิกแล้วหมุนเนี่ย เอ็น เอ ไอ ที เอฟ แอล จะเกิดการบาดเจ็บก่อน ถ้าแรงกระทำไปต่อเนี่ยอาจจะเกิดการหักของกระดูก fibula หรือข้อเท้าหักนะครับ แล้วหมุนต่อไปด้านหลังเนี่ยอาจทำให้เกิดเอ็นยึดเอ็นยึดข้อเท้าด้านหลังเกิดการฉีกขาด หรือกระดูกด้านหลังของกระดูก tibia แตก แล้วหมุนครบวงรอบเป็นวงกลมเนี่ยทำให้เกิดตาตุ่มแตกนะครับ ก็คือ medial malleolus แตก หรือเอ็นที่ชื่อว่า deltoid เนี่ยฉีกขาดเนี่ยก็จะเป็นครบวงหมุนวงรอบอยู่ที่ว่าแรงกระทำนะครับ แต่ว่าแรงกระทำไม่มากเนี่ยแค่ข้อเท้าพลิกแล้วหมุนอย่างเดียวเนี่ย เอ ไอ ที เอฟ แอล จะโดนอย่างเดียว แต่ถ้าหมุนครบวงรอบเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่ต่อเนื่องเป็นข้อเท้าหักได้ครับ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าบางทีทำไมหลังจากเกิดข้อเท้าพลิกหรือเกิดข้อเท้าบวมเกิดขึ้นเนี่ยพอเราเดินไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องไปหาหมอแล้วต้องเกิดการเอ็กซเรย์เกิดขึ้นเพื่อแยกระหว่างข้อเท้าพลิกกับข้อเท้าหักนะครับ ถามว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในแต่ละเอ็นเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะครับ อันแรกนะครับเราต้องแยกให้ได้ออกกันระหว่างข้อเท้าพลิกกับข้อเท้าหักก่อนนะครับ เมื่อในการวินิจฉัยว่าคุณข้อเท้าไม่หัก แต่ว่าในกลุ่มของข้อเท้าบวมไม่หายเนี่ยลำดับแรกคือเราต้องใช้หลัก อาร์ ไอ ซี อี นะครับ คือ Rest Ice Compression Elevation นะครับ ในกลุ่มของข้อเท้าพลิกเนี่ยจำเป็นต้องการได้รับการพักนะคือ R คือ Rest นะครับ Rest บวก Compression ในกลุ่มนี้เราอาจจะใช้ในกลุ่มของ Ankle Lock ได้นะครับ เพื่อให้เกิดการพัก ในกลุ่มของ Ankle Lock ก็จะมีเหมือนกับลักษณะที่เป็น fiber optic ด้านข้างและ สอง ด้าน เพื่อลดการขยับของข้อเท้า เพื่อลดการบวมและลดการขยับทำให้เกิดกลับกลับมาใช้ได้เร็ว ในบางรายที่เป็นมากนะครับ อาจจะใช้ในกลุ่มของใส่เฝือก หรือว่าใส่ Walker Boot อันนี้อยู่ที่ภาวะความเป็นว่าบวมระดับไหนและต้องการลงได้ขนาดไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย I คือ ice ก็คือต้องประคบเย็นให้เกิดการลดบวม C คือ compression เราอาจจะใช้ในกลุ่มของเฝือก bandage ankle lock อันนี้ก็ได้นะครับ ส่วน E คือ elevation เพื่อให้เกิดการพักฟื้นและเกิดการกลับมาใช้ได้เร็วนะครับ แต่ในบางรายนั้นเป็นมาเรื้อรังหลายอาทิตย์แล้วยังไม่หายเนี่ยคำถามคือเราจะทำยังไงให้โอกาสการติดดีขึ้น เนื่องจากเอ็นถ้าเกิดมีการฉีกขาดครับ ก็เมื่อมีการขยับอยู่เนี่ยเอ็นก็จะไม่ติด หรืออาจจะติดแบบมีผังผืดมาติดทำให้เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังและเกิดการอักเสบอยู่ อาจจะควบคู่กับข้อเท้าอักเสบไปด้วย ในระยะเรื้อรังแนะนำอาจจะต้องมีการพักเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ในกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้ในกลุ่มการพักลดแรงกระแทกเนี่ยอยู่ที่ว่าเอ็นยึดถ้าเป็นยึดยึดด้านในกับด้านนอกเนี่ยเอ็นไอตัวเนี่ย ankle lock เนี่ยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดปวดบวมไม่หายเนี่ยอาจจะต้องใช้ในกลุ่มของเฝือกหรือ Walker boot อันนี้อยู่พิจารณาในการบาดเจ็บเรื้อรังว่าเป็นระดับไหนและมากเพียงใดนะครับ ส่วนว่าหลักการในกลุ่มนี้ว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดเนี่ยหลักการคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นหลักการทั่วไป เพราะว่าในแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ ว่าเอ็นชิ้นไหนมีความสำคัญไม่เหมือนกันนะครับ แล้วลักษณะของการงานไม่เหมือนกัน แต่ถ้าหลักคร่าวๆ คือถ้าเอ็นฉีกขาดหมดทั้งหมด และเกิดความไม่มั่นคงของข้อเท้าแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะแนะนำในการผ่าตัดเย็บซ่อมถ้ามาเร็วนะครับ ในรายที่มาเป็นลักษณะที่เป็นเรื้อรังแล้วข้อเท้าหลวมเนี่ยการรักษาจะเป็นในแบบใช้เอ็นของร่างกายส่วนอื่นมาทำเป็นเกิดเอ็นบริเวณนี้ หรืออาจจะใช้หมุดปักเพื่อให้เกิดความแน่น และให้เกิดผังผืดมายึดอีกทีหนึ่งอันนี้อยู่ที่พิจารณาว่าเป็นข้อเท้าหลวมแบบไหน และเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ส่วนในกลุ่มไม่ผ่าตัดนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเอ็นตรงนั้นอยู่เอ็นชิ้นไหนอย่างที่กล่าวไปว่าในเอ็นของข้อเท้านั้นมีหลายชิ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นระดับที่ไม่มากนัก และเป็นการบาดเจ็บเรื้อรัง หรือเป็นนักกีฬาที่ต้องกลับลงไปได้เร็วเนี่ยในงานวิจัยพบว่าการฉีดเกล็ดเลือดเนี่ย อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดการซ่อมสร้างและนำพาทำให้เกิดการซ่อมของตัวเอ็นที่เกิดการฉีกขาดทั้งเรื้อรังเพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างนะครับเดี๋ยวจะเป็นในกลุ่มของ prolotherapy เพื่อให้เกิดการกระตุ้นสร้างเช่นเดียวกับในตัวของเกล็ดเลือด อันนี้อยู่ที่พิจารณาในหลักว่าเราควรใช้แบบไหนนะครับ ส่วนในกลุ่มของการใช้อุปกรณ์เพื่อการพักอันนี้จำเป็นเหมือนกันนะครับ อาจจะใช้ในกลุ่มของ ankle lock เพื่อไม่ให้เกิดการยืดเพิ่มและเกิดการซ่อมสร้างในจุดที่เป็น ถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวมากเกินไปเนี่ยอาจจะติดในท่ายืดอาจจะทำให้ข้อเท้าหลวมได้นะครับ หรือในบางรายเนี่ยที่เป็นมากเนี่ยเราจะใช้ทั้ง walker boot ในบ้าน หรืออาจจะ walker boot นอกบ้านนี่อยู่ที่ความว่าถ้าเป็นรุนแรงมากอาจจะต้องใช้จุดนี้ หรือตัวที่เป็นเฉียบพลันเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งตัว walker boot ในบ้านนอกบ้านเลยนะครับในสิ่งที่ไม่ควรทำก็เช่นกันนะครับในการซ่อมสร้างของเอ็นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เส้นเลือดส่งอาหารหรือการซ่อมสร้างมาถึงบริเวณนี้ รวมทั้งในกลุ่มของการรักษาฟื้นตัวของเอ็นนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยในกลุ่มนี้ไม่แนะนำให้สูบบุหรี่นะครับ เพราะสูบบุหรี่อาจจะมีผลทำให้เลือดที่มาเลี้ยงตรงเอ็นเนี่ยซึ่งก็ค่อนข้างจะมีน้อยอยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้สูบบุหรี่หรือใกล้เคียงคนที่สูบบุหรี่นะครับ อาหารที่เกิดทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายในช่วงแรก แนะนำให้งดไปก่อน อย่างเช่นในกลุ่มที่คนที่เป็นเบาหวานนะครับ ต้องคุมน้ำตาลให้ต่ำ ถ้ากินอาหารหวานหรืออาหารที่มีปริมาณที่มีแป้งสูงทำให้น้ำตาลสูงเนี่ยโอกาสที่ทำให้เกิดการซ่อมสร้างของเอ็นก็จะต่ำลงไปอีกนะครับ ซึ่งการบริโภคหนึ่งในตัวที่เป็นปัจจัยหลักในการรักษาในตัวของเอ็นที่เกิดการฉีกขาดหรือการบาดเจ็บเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของเอ็นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือโปรตีนนะครับ แนะนำในคนไข้หรือคนผู้ป่วยที่ไม่มีข้อห้ามในการบริโภคโปรตีนเนี่ยก็บริโภคโปรตีนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อยก็คือ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ ส่วนสำหรับว่าในปัจจุบันการตรวจว่าในเอ็นข้อเท้าฉีกเนี่ยมีวิธีการใดบ้างนะครับ นอกจากตรวจร่างกายและการซักประวัติกับ mechanism ต่างๆเนี่ยหนึ่งในนั้นจะเป็นในกลุ่มของอัลตราซาวด์เพื่อเช็ค stress view ว่าเราอัลตราซาวด์แล้วดูว่ามีการขยับของเอ็นฉีกมากเพียงใดควบคู่กับการดูว่ามีข้อเท้าอักเสบด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนการอัลตราซาวด์เนี่ยอาจจะซาวด์แต่ละเส้นว่าเกิดการฉีกขาด แต่ละเส้นปริมาณเท่าไหร่นะครับ เราสามารถบอกได้จากอัลตราซาวด์ในบางส่วนหรือในบางราย ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเราจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อดูว่ามีการฉีกขาดมากเพียงใดนะครับ เพื่อประเมินการรักษาต่อไปครับ ก็จะขอสรุปนะครับว่าในกลุ่มของข้อเท้าพลิกหรือเอ็นข้อเท้าฉีกขาดเนี่ยหนึ่งคือเราต้องแยกกับข้อเท้าหักก่อนนะครับ ถ้าเกิดการบวมที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับสองเมื่อเกิดเฉียบพลันเนี่ยให้ใช้หลัก อาร์ ไอ ซี อี คือ rest คือพัก I คือ ice คือน้ำแข็ง C คือ compression E คือ elevation การพักคือ R เนี่ยอยู่ที่ความรุนแรง ถ้าเป็นระดับที่สูงสุดเนี่ยเราอาจจะใช้ในตัวของ walker boot เฝือก หรือ ankle lock นะครับ I คือ I คือประคบให้เกิดการลดบวม C คือ compression E คือ elevation นะครับ ในกลุ่มที่เป็นเรื้อรังหลายอาทิตย์และยังไม่หายเนี่ย แนะนำอาจจะต้องใช้หลักในการลดการยืดของตัวข้อเท้าคือไม่ให้เกิดการพลิกมากเกินไปเนี่ย เราอาจจะต้องประคองเขาโดยอาจจะใช้ในกลุ่มของ ankle lock เพื่อลดการยืดหรือการอักเสบเรื้อรังนะครับ ควบคู่กับการใช้การรักษาควบคู่ไปด้วยนะครับ ในรายที่เป็นแล้วไม่มั่นใจเนี่ย นอกจากการตรวจซักประวัติและการเอ็กซเรย์เพื่อดูกับกระดูกหักแล้วเนี่ย เราจะใช้การทำอัลตราซาวด์เพื่อดูว่ามีการฉีกขาดของเส้นเอ็นแต่ละเส้นเอ็นตรงไหน หรือถ้าไม่มั่นใจว่ามีอะไรควบคู่ด้วยเนี่ย เราอาจจะทำในกลุ่มของตัว เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อดูว่าเอ็นฉีกขาดตรงไหนบ้าง และอาจจะควบคู่ไปกับมีกระดูกอ่อนบาดเจ็บด้วยหรือเปล่านะครับ ข้อดีของอัลตราซาวด์เนี่ยก็คือเราทำเป็น dynamic ได้ก็คือเราอัลตราซาวด์ไปด้วยแล้วเกิดข้อเท้าพลิกให้เกิดการยืดไปด้วย ส่วนในกลุ่มข้อดีของ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยหรือเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งหมดแล้วก็เห็นในกลุ่มของกระดูกอ่อนที่เกิดการบาดเจ็บด้วยครับ หรือเราอาจจะทำควบคู่กันได้ครับ ในลักษณะการบาดเจ็บที่เกิดความไม่มั่นคงสูง และเกิดการบาดเจ็บเรื้อรังเนี่ยการซ่อมหรือการผ่าตัดก็จะเป็นประโยชน์นะครับ คือการฉีกขาดหมกและหลวมด้วย ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็จะแบ่งว่าถ้ามาแล้วซ่อมได้อาจจะเย็บโดยตรง หรือถ้าเกิดเป็นมานานแล้วเอ็นไม่ติดกันแล้วเนี่ยอาจจะใช้เอ็นเทียม หรือเอ็นของเราเองเนี่ยมาเกิดการให้เกิดความมั่นคง หรืออาจจะใช้หมุดปักเพื่อให้เกิดความมั่นคงครับ ต่อไปนะครับหลังจากในรายที่คุณหมอใส่เฝือกหรือออกเฝือกออกมาได้เนี่ยถ้าเรายังไม่มั่นใจเราสามารถใช้ ankle lock เพื่อลดการบาดเจ็บได้นะครับ เพราะจะช่วยทำให้การขยับข้อเท้าได้บางส่วน เพื่อให้เกิดลดภาวะข้อเท้าติดแต่ยังป้องกันรักษาในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเท้าด้านในและด้านนอกได้ครับ ส่วนการรักษาเพิ่มเติมในเคสที่เป็นเอ็นข้อเท้าฉีกขาดหรือบาดเจ็บเนี่ยการฉีดเกล็ดเลือดหรือ prolotherapy เนี่ยก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดการซ่อมสร้างในเอ็นที่เกิดการบาดเจ็บมาเรื้อรังได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของผู้ป่วยที่เป็นและการเลือกใช้ของคุณหมอนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเอ็นข้อเท้าพลิก หรือเอ็นข้อเท้าอักเสบนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น Ankle Lock หรือ Walker Boot นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า และพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ